Panda.
คนป่วย คนติดโค วิดเพื่อนๆ
We need a
<laughs> ติดโควิดแล้วนะ
All the best, mate.
Tomorrow birthday Andy birthday tomorrow.
Thank you. Cheers.
I couldn't find one with a tractor on it.
<laughs> หาโอเค
เอาไมเคิล
โอ้ไมเคิลด้วย Enjoy on your birthday with the cake.
Thank you very much. Cheers, thank you.
Yeah, take care, get well soon.
Cheers, Joy.
Thank you.
Bye.
Thank you.
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ก็จะออกไป ไปนี่จ้ะนะ ไปซื้อเค้กจอยจะไปซื้อเค้กเอาไปไว้หน้าบ้านพี่ทรายเซอร์ไพรส์พ่อใหญ่ไมเคิลเนาะ วันนี้ก็วันศุกร์วันเกิดพ่อใหญ่ไมเคิลวันที่สี่จ้ะ วันพรุ่งนี้ก็วันเกิดแอนดี้ เพราะว่าพี่ทรายกับครอบครัวเป็นติดโควิดกันทั้งครอบครัวจ้ะนะ ก็น้องเมลีพี่ทรายพ่อใหญ่ไมเคิลติดโควิด จอยก็จะซื้อเค้กแล้ววางไว้หน้าบ้านนะจ๊ะนะ เอาไปให้แกแล้วก็จะไปดูผลไม้พวกส้มพวกอะไรเอาไปให้พี่ทราย แกไม่อยากได้อะไรหรอกเพื่อนๆแกไม่รู้หรอกว่าจอยจะไปซื้อจะไปซื้อของให้แก แกไม่รู้หรอกจ้ะ แต่ก็อยากให้แกกินวิตามินเยอะๆอะนะ พวกพวกส้มพวกอะไรเงี้ย เพราะว่าแกบอกว่าแกไอหนักไง แกเป็นมาประมาณสองวันแล้วจ้ะนะพ่อใหญ่ไมเคิลเพิ่งตรวจเจอวันนี้ สองวันที่แล้วตรวจไม่เจอ มีแต่พี่ทรายกับน้องเมลี ตรวจเจอวันอังคารหรือวันพุธนี่แหละจ้ะ วันพุธ พี่ทรายก็โทรมาหาจอยช่วงสองทุ่มอะนะว่าติดโควิดแล้วให้จอยตรวจ เพราะว่าเราไปต่อพาสปอร์ตด้วยกันนั่งรถไปด้วยกันอย่างเงี้ย จอยก็ตรวจทุกวันจ้ะนะ ตั้งแต่กลับมาจากวัดที่ลีดอะจอยก็ตรวจทุกวัน จอยมีของตรวจไง จอยตรวจทุกวัน ก็ไม่ติดจ้ะ ก็ไม่มีอาการอะไรอ่ะ ก็คือเป็นหวัดธรรมดาจ้ะนะ พี่แอนดี้ก็เลยชวนจอยบอกว่า เดี๋ยวฉันจะซื้อ ซื้อพวกเบียร์อะไรเงี้ยไปทิ้งไว้ให้พ่อใหญ่ไมเคิลสักกระป๋องเงี้ย แต่ว่าไม่ได้ให้เขากินตอนนี้หรอกเขาหายดีค่อยกินไง จอยก็จะซื้อเค้กให้เขาจ้ะนะเอาเพราะว่าพ่อใหญ่ไมเคิลกับพี่ทรายกับน้องเมลีไม่สามารถออกออกนอกบ้านไงได้ไง ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านเนาะเราอยู่ด้วยกันก็อาศัยกันนั่นแหละจ้ะเขาก็จะไปเซอร์ไพรส์ซื้อเค้กไปทิ้งไว้หน้าบ้านจ้ะเราก็จะซื้อให้พี่แอนดี้ด้วยฝนก็ตกจ้ะเพื่อนๆพี่แอนดี้ครับ หน้าจอยก็แพ้จ้ะไม่เคยหายหรอก หายไปวันสองวันก็กลับมาอีกดูนะเขาขับอะฮะพากันไป ยิ้มใคร Who birthday tomorrow?
Uh, me!
How old you now?
Now, fifty-one.
Yeah.
Tomorrow, <laughs> fifty-two.
อ่า Tomorrow พรุ่งนี้ fifty-two เขาบอกวันนี้ fifty-one ห้าสิบเอ็ดปีวันนี้ วันพรุ่งนี้ห้าสิบสองดีใจใหญ่อยู่เนี่ย วันเกิดเขาอะพ่อใหญ่ไมเคิล I I think he fifty-eight.
พี่ทรายบอกจะเอาส้มจ้ะเราก็ซื้อส้มแบบนี้ไป แล้วก็กล้วยแอปเปิลอยู่ตรงไหนเนี่ยของครบ จอยก็เอากล้วยเขียวแบบนี้จ้ะยังยังยังไม่สุกมากแล้วก็ส้มแอปเปิลเอาแบบนี้เลยหาอยู่เพื่อนไม่รู้จะเอาอะไรไปให้แกอีก หาดูเค้กไปให้พ่อใหญ่ไมเคิล birthday birthday cake เอาอันนี้แหละจ้ะช็อกโกแลตนี่แหละพ่อใหญ่ไมเคิลชอบ ของเล็กๆให้จัดฉลองกับครอบครัว อันนี้ของพี่แอนดี้พี่แอนดี้เอาแค่นี้ birthday cake อันนี้ของเด็ก ซื้อนมจ้ะ นี่ ไปหาซื้อยาอมให้พ่อใหญ่ไมเคิลจ้ะ ไม่รู้ว่าเขาจะ กินเหมือนจอยได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ จอยได้เพื่อนได้นี่ไปด้วยซื้ออันนี้ไปด้วยจ้ะนะ ยาไม่มีเดี๋ยวจะไปซื้อในบูธ ได้ตัวนี้จ้ะนะ อาจจะแรงหน่อยตัวนี้ยาอมจ้ะแต่จอยใช้แต่ตัวนี้ไงแล้วก็จะมีตัวสีแบบกล่องม่วงจะขายหมดเร็วจ้ะเนี่ยพี่แอนดี้รอที่รถ ฝนก็ตก ทุกวันเพื่อนๆเบื่อมาก ต้องหาพี่แอนดี้ก่อนอ่าอันนี้อันนี้ของพี่ทราย อันนี้ของจอย อันนี้เค้กด้วย Can you call it up please?
Yeah.
That one. เอาของไปให้ คนป่วย อ่ะ put that in there Andy and knock the door. Put in door stop. Okay. วางกระห่าง อ้าว ของอยู่นั่น Happy birthday
แอนดี้
Thank you, and
to you.
Happy birthday, old bugger.
Happy birthday to you.
Milkman's been.
<laughs> thank
I say,
เค้ก
you very much.
Michael, milkman,
เค้ก
Thank you นะจอยโอ้มีเค้กความอันนี้
milkman's been.
แล้วก็อันนี้ด้วยนะ
Oh my God
Oh, thank you.
Yeah.
แอน ดี้
Happy birthday.
Thank you.
Thank you very much, Andrew.
twenty-five year old girl.
อืม
How old are you?
fifty-eight.
twenty-three, I can't believe it.
<laughs> I wish I was.
พี่สายยาอมอ่ะ มันอาจจะไอ้กล่องสีม่วงมันหาไม่เจอ
You're as old as the woman
มันหมด
ไม่เป็นไร
you feel, that's what they
มัน เหลือแต่
ไม่เป็นไร
Is that
say.
กล่องสีดำแต่อันเนี้ย
right?
มันดีสำหรับคนที่ว่า
Yeah, you're right.
คันคอไออ่ะนะ
I've heard that before.
อยู่ในนั้นอ่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
โอ เค
Happy birthday anyway.
พี่ขี้เกียจ เปลี่ยนชุดพี่
Thank you.
I bet you weren't expecting this, were you?
ก็เลยอยู่ ชุดนี้เลย
No, not really.
ขอบคุณมากนะจอยเด้อ
จ้าจ้า Enjoy your cake, Michael.
Thank you, Joy.
โอเค
Thank you.
You can do with your
Let us know how let let us know how you like your car.
family.
Have you opened it?
No.
Oh, let me let me open it when I go.
All right then.
Oh, open it now if you want.
อ๋อนั่นแหละจอยก็เลยคิดว่า
Oh Andy, thank you very much. Oh my God, this is a good present.
เออ
<laughs> This is a good one.
นั่นแหละเค้กเอาไว้จัดกันสามคน
เออ
เพราะว่าวันเกิดแกพี่
เออเดียว
ไอ้ไอ้แอปเปิลอะจอยไอ้ถุงเล็กกับพี่มันไม่ไม่กี่ลูก จอยแล้วถุงใหญ่มาเลยนะถุงใหญ่ถุงเดียวไปเลย
อืม อืมอืม โอเคโอเค
เพราะว่าพี่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่พี่จะหายไง
เอออืม
เออ
โอเค
นั่นแหละ กล้วยก็เอามาเกินนะ เพราะว่า
โอเค ไม่เป็นไร
เพราะว่าเขียวอยู่นะ มัน
My my knee still <laughs> but okay you know.
นู่นนะวะนั่นจับก่อนเลยนะจับ
Sorry, you see.
Fucking panda.
คนป่วย คนติดโควิดเพื่อนๆ
Winnie the Pooh.
<laughs> ติดโควิดแล้วนะ
All the best, mate.
Tomorrow birthday, Andy birthday tomorrow.
Thank you. Cheers.
I couldn't find one with a tractor on it.
<laughs> หาโอเค
เอาไมเคิล
โอ้ไมเคิลด้วย Enjoy on your birthday with the cake, yeah.
Thank you very much. Cheers. Thank you.
Take care, get well soon.
Cheers Joy.
Thank you.
Bye.
Thank you.
กลับบ้านแล้วจ้ะตอนนี้ ฝนมันตกน่าเบื่อไง พี่แอนดี้นั่งทำหน้าอุ้ยหลับตาชังเก่งๆนะผัวจอยอะจอยจะบอกไว้ซะนี่ขี้งัวแอนดี้ I want that also because they not bring manure for two year now you know
You just need to ask him at the office.
The old man, he asked so many times, but they not bring it. Maybe they not got manure.
I see Linda Stewart in the street, just ask him.
Okay, I will do that. ส่งของ ให้พี่สายเสร็จแล้วก็กลับบ้านจะซื้อคงซื้อเค้กอย่างที่เห็นนั่นแหละ ก็กลับบ้านกันละ ฝนตกฝนตกเพื่อนๆเอ้ย ซื้อมาจากมอรินสัน กระถางเนี่ยจ้ะกระถางนี่จอยซื้อมากระถางละ หนึ่งปอนด์ห้าสิบ p จ้ะนะจากมอริสัน ถ้าไปซื้อตาม garden center แพงมากจ้ะ อันนึงนี่ตกไปประมาณ สี่ปอนด์จ้ะสี่ปอนด์ห้าปอนด์เลยนะขนาดเนี้ยขนาดไซส์เล็กอะยังแพงเลยจ้ะ เนี่ยอันนี้มันก็ประมาณ กำลังพอดีจ้ะจอยจะเจาะรูนะอันนี้จะไม่มีรู เนี่ยยังไม่มีรูก็จะเจาะรูจ้ะ ให้พี่แอนดี้เอาไอ้ที่เจาะรูมาเจาะ เพราะว่าจอยปลูกผักเยอะปีนี้เพื่อนๆปลูกก็ถ้าเหลือกินก็จะปลูกขายจ้ะนะ จากการขอฟรีขอจากคนที่จะขอฟรีก็ขอเป็นค่าค่าดินค่าปุ๋ยค่าน้ำค่าแรงก็แล้วกันนะ กว่าเราจะปลูกได้ กว่าเราจะเพาะได้แต่ละอย่างพี่แอนดี้ไปหาถึงไหนเนี่ย ต้องใช้มีดเจาะแล้วแหละ ได้เรื่องที่ไหนแล้วผัวก็ บ่น ไปหานี่รู้สึกว่าหานานมากเลย ไม่ทันใจเลยนี่เพื่อนๆพอสมควรนะเนี่ย นะให้พี่แอนดี้เจาะจ้ะจอยไม่ชอบไอ้นี่อู้แมงมีหวี่เต็มเลย นี่แหละกล้าผักในบ้านเพื่อนๆแมงหวี่เต็มเมื่อกี้จะบอกว่าจอยจะให้แอนดี้เขาก็ไอ้นี่จ้ะให้แอนดี้เขาเจาะ จอยเขาไม่มานั่งเจาะเองละ ไปหาอะไรก็ไม่รู้ในตาจอยก็มองแต่แมงหวี่เพื่อนๆตัวเทตาจอยก็มองแต่แมงหวี่อยู่เนี่ยบินอ้อมหน้าอ้อมตาจอยอยู่เนี่ย พากันบินบินวนรอบหน้าจอยอยู่เนี่ยบินบินไปทั่วอยู่ ปลูกผักในบ้านก็อย่างนี้นะจะบอกไว้ก่อน แมงหวี่เยอะจ้ะ แต่ทำไงได้เพราะข้างนอกไม่ได้อะหนาวอากาศติดลบ ผักมันไม่งะไม่งอกหรอกผักไทยเราอะ อ่าจากก็ต้องเพาะในบ้านตามริม ริมขอบหน้าต่างตามริมขอบหน้าต่างนะ ปลูกผักที่เนี่ยเป็นอย่างนี้แหละ นู่นแหละเดือนประมาณเดือนพฤษภาถึงจะเอาออกนอกบ้านได้จ้ะ เอาออกนอกบ้านช่วงนี้ไม่ได้เลย แล้วก็ถ้าไอสิ่งที่เพาะได้ก็อย่างที่จอยถ่ายให้ดูนั่นแหละพวกขนมคะน้าพวกกุ้ยช่ายขึ้นช่ายนะ แล้วก็หอมกระทงกระเทียมมาปลูกได้อยู่ช่วงนี้ผักชีอย่างเงี้ยแต่ผักมะขมมะเขือพริกอะไรเงี้ยนะมันอากาศมันหนาวเพื่อนมันเมืองหนาวไม่ใช่เมืองร้อนเหมือนเมืองไทยเนาะ โอเคไงเพื่อนๆจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย